สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง NiwponG and MotherNuy Channel นะคะ ถ้าอยู่มุมในบ้านแบบนี้ตรงนี้นะครับ แสดงว่าวันนี้จะต้องเป็นคลิปที่แบบว่าเกี่ยวกับการแกะกล่องเหอะแกะถุงอะไรแน่ๆเลยนะครับผม อันนั้นก็มาเลยนะครับปึ๊บ ใช่แล้วถุงสีขาวสีเลือดแล้วสายก็โลโก้เป็นสีออกเหมือนอะไร red burgundy เนาะ red burgundy แล้วก็มีสติกเกอร์แปะหน้าถุงนี้ด้วยนะฮะ นั่นก็คือ BALLY นะครับผมนะคะ แต่ของในกล่องจะเป็นอะไรเนาะ จริงๆอ่ะโป้งแกะใช้ไปแล้วล่ะแต่ทีนี้เฮ้ยยังไม่ได้ทำคลิปรีวิวก็เลยแบบเอ๊ะใช้ไปสักพักว่าโอเคไหมแล้วค่อยลองมาทำคลิปแบบ รีวิวแบบ unboxing แบบปลอมๆบอกดีกว่าอย่างนี้นะคะ แต่ของก็คือถุงด้านนอกก็เป็นถุงกระดาษนะครับผมอ่ะแล้วก็ยังมีตัวอะไรสติกเกอร์โลโก้ของเขาตรงนี้นะคะเห็นไหมเอ่ย แปะทางด้านในแปะถุงมาอย่างนี้นะแต่โป้งแกะแล้วคือเอาอีกด้านนึงพับลงไปอย่างนี้นะครับผมเพื่อความเสียดายเพราะถ้าแกะดูถุงขาด คือคนบ้าถุงบ้ากล่อง แล้วก็ซาดา สิ่งนั้นจะเป็นอะไรเนาะเพราะกล่องเล็กๆนี้บางคนน่าจะเดาได้ว่ามันคือสิ่งใดนะครับกล่องคือแบบว่าโอเคมากเลยด้วยความที่โลโก้เขาเป็นแล้วนี่เราพยายามจะหาเสื้อเพื่ออะไรเพื่อจะได้เข้ากับแบรนด์ที่เราจะรีวิวโลโก้แบรนด์ที่เราจะรีวิวนะครับผมอันนี้จะเป็นสีออกเลือดหมูเห็นไหมเข้ากับเสื้อโป้งพยายามอุตส่าห์รื้อเสื้อในตู้นะเพื่อให้ใส่เพื่อให้เข้ากับคลิปนี้นะครับผมกล่องนี่ด้านข้างหมุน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 แล้วก็ความ high brand คือ แปะตรงนี้นี่นี่เดี๋ยวทุกคนฟังเสียง แม่เห็นปะ บอก high brand high brand หนึ่งเลยนะครับผมของ BALLY นะครับอ่ะมาเดี๋ยวมาแกะ เจอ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 นี่แล้วก็เปิดแบบนี้แฟบ แล้วก็จะมีถุงกระดาษอีกทีหนึ่งถุงผ้าพูดผิดถุงผ้านะครับแล้วก็จะมีเป็น เรียกว่าอะไร book เหรอ เป็น book เล็กๆอ่ะ การ์ดตัว book เล็กๆอ่ะเดี๋ยวขอวางกล่องก่อน อันนี้ นี่นะคะก็จะมีอย่างนี้ อีกทีหนึ่งชิ้นที่หนึ่งนะครับ แล้วอีกอันจะเป็น book เล็กๆอีกอันเหมือนกัน อ๋อแต่อันนี้เป็นเป็นสามตอน มีทุกภาษาจ้ะ ไม่สามารถอ่านได้นะนี่ทุกคน เปิดนี่ครับเป็นพับสามตอนอย่างนี้นะครับผม แล้วก็มาถึงถุงกระดาษคือแบบว่าความ packaging คือแบบสิบเต็มร้อยไปเลยนะครับสำหรับความ packaging แล้วก็จะเป็นถุงกระดาษแบบนี้นะครับถุงผ้าโอ้ ถุงผ้านะครับผมแล้วพอแกะมาก็จะ ใช่แล้วนั่นก็คือเข็มขัดนั่นเองนะครับผมแต่ว่าไซส์นี้ที่โป้งเลือกมาเดี๋ยวเราพยายามจะ insert รูปให้ดูนะครับผมเป็นไซส์ขนาดสี่เซนนะครับผมคือไซส์เรียกว่าอะไรอะไซส์ใหญ่สุดของเข็มขัดผู้ชายอะเนาะ เนี่ยแล้วก็จะมีโลโก้ตัว B นะครับ BALLY แต่ว่าจะแอบมี เรียกอะไรโลโก้เป็นกิมมิคเล็กๆอยู่ด้านในของเขาตรงนี้ BALLY เห็นไหม นี่นะครับผม อันนี้คือพี่ตอนซื้ออ่ะแล้วพอพี่เขาตัดอะคือเขาไม่เจาะรูเพิ่มให้โป้งนะเขาคือเอาหนึ่งสองสามสี่ห้ามีแค่ห้ารูเหมือนตอนที่คือวางโชว์เลยแล้วเขาเอาแค่นี้เขาเลยบอกว่าวิธีแก้ก็คือเขาจะตัดจากด้านในตรงนี้ให้นะครับผมด้านในตรงเนี้ย นะครับเพื่อให้สั้นเพื่อให้พอดีกับเอวของเรานะครับผมแต่ที่โป้งชอบและเลือกลายนี้คือว่ามันเป็นสีดำแล้วด้วยเกรดใช้ใช้คำอะไรเป็นเกมเป็นเกรดหรืออะไรสักอย่างของหนังวัวน่าจะเป็นหนังวัวแต่ด้านนี้คือชอบมากมันเป็นลาย บางทีก็ดูคล้ายๆแบบสเกลของลิซ่าเหมือนกันนะ เนี่ย แต่ว่าคือสามารถเปลี่ยนได้สองด้านจากนี้นี่เปลี่ยนอย่างนี้ปุ๊บ นี่แต่ว่าโลโก้นี่คือมันสีดำด้านเดียวอีกด้านหนึ่งคือจะเป็นแบบ สีเทามาเขาบอกว่าเป็นเทาใหม่เป็นคอลเลกชันล่าสุดนะคะของแบบของตัวเข็มขัด BALLY นะครับผม แต่ด้านนี้จะเป็นหนังเรียบไงก็เลยแอบกลัวเป็นรอยอยู่เหมือนกัน นะคะเพราะอีกด้านเป็นสีดำอีกด้านหนึ่งจะเป็นสีออกคล้ายๆ Etoupe อะ Etoupe Hermès อะนะสีมันสีมัน Etoupe Hermès นี่ตลอดเส้น ปึ๊บ นะครับส่วนหูเกลียวเรียกว่าอะไรห่วงโอ้หู ห่วงจะมีมาสองห่วงเลยนะทุกคนคือจะมีห่วงสีดำกับสี เทาสี Etoupe ให้เข้ากันแต่อันนี้จะเป็นหนังเรียบนี่นี่ด้านหนึ่งคือโป้งไม่ได้ใช้โป้งก็จะเอาออกนะครับอ่ะอีกอันหล่นไปไหนละเดี๋ยวขออนุญาตเก็บ อ่ะเมื่อกี้ขออนุญาตก้มเก็บนะคะทำร่นก็คืออีกอันนึงจะเป็นสีเทาแบบนี้นะคะผมเพื่อให้เข้ากับเจ้าตัวด้านหลังของเข็มขัดอันนี้นะครับส่วนอีกเส้นเนี่ยเขาให้มาสองอันเพราะว่ามันใส่ได้หน้าหลังอีกอีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นสีดำคือลายอันนี้นี่นี่โป้งวางสีเทาก่อน นี่ เห็นไหม สีเดียวกันแล้วก็สเกลเดียวกันนะครับส่วนอีกด้านก็จะเป็นสีเทาสีนี้ ปรึบ นะครับผม ลองใส่ดูแล้วเราโอเคแต่ว่าใช้ง่ายด้วยนะครับด้วยห่วงเจาะตรงนี้นะฮะ แต่โป้งจะเรียกว่าอะไรจะ insert รูปตัวที่โป้งลองใส่ดูแล้วนะใส่ไปทำงานดูให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับเนี่ยแต่มันก็จะแบบอันนี้แอบเข้ากันที่สุดเพราะมันสีดำเหมือนกันไง เห็นปะ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นสีเทา อืม ก็จะเป็นอันนี้ เอวโป้งอยู่ระหว่างสามสิบสองกับสามสิบสี่นะคะเขาเลยตัดจากด้านใน นี่แต่ว่าพอใส่สีอันเนี้ยแอบจะไม่ค่อยเข้าตรง buckle ตรงนี้ครับเพราะว่าตรงนี้เขาเป็นหนังด้วยไงตรงขอบๆจะเป็นสีเงินเงินก็จริงนะคะแต่ว่าตรงนี้จะเป็นหนังนะทุกคน ก็เลยแอบว่าเอ๊ะมันจะไม่เข้ากันเท่าไหร่ถ้าเกิดใส่สีนี้นะคะผมก็เลยเหมือนจะเรียกว่าอะไรสีดำล้วนจะเข้า จะเข้ากันมากที่สุด ตามหัวเข็มขัดเลยแล้วก็ตามสาย ฝึบ นี่นะครับ นะ แต่ว่าประวัติของแบรนด์โป้งไม่เล่าให้ฟังนะเพราะว่าโป้งเคยเล่าไปในรีวิวกระเป๋า BALLY ของเมื่อปีก่อนปีที่แล้วหรือปีก่อนๆแล้วนะครับผมเดี๋ยวไงเดี๋ยวแปะลิงก์คลิปกระเป๋า BALLY ให้ทุกคนดูนะครับผมเพราะโป้งมีกระเป๋า BALLY สีดำใบนึงแต่ว่าลืมหยิบออกมาวางให้ดูหยิบ ลืมหยิบออกมาจากตู้นะครับผมก็เลยว่าเอ๊ะใบนั้นไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยเข้าตู้ไปก่อนนะอันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่เข็มขัดเท่ากับเรียกว่าอะไรเป็น BALLY ชิ้นที่สองของโป้งนะครับเพราะโป้งมีกระเป๋าสำหรับเป็นกระเป๋า Messenger Bag สำหรับทำงานแล้วใบหนึ่งและนี่เป็นเข็มขัดของ BALLY นะจ๊ะ ยังไงคลิปนี้คือว่าประมาณนี้ละกันนะครับมาแกะกล่องให้ดูกันนะครับส่วนเรื่องเรียกว่าอะไรขนาดเป็นขนาดสี่เซนนะครับผมส่วนความยาวก็เรียกว่าอะไรเอวสำหรับเอวสามสิบสองถึงสามสิบสี่นะครับส่วนเรื่องราคาโป้งขอไม่พูดละกันขอเดี๋ยวถ้าใครอยากรู้ว่าโป้งซื้อมาในราคาเท่าไหร่รอดูใต้คอมเมนต์ละกันนะเพราะโป้งจะทิ้งรายละเอียดข้อมูลของสินค้าของโป้งที่โป้งรีวิวอะไว้ด้านล่างนะครับผมไม่ได้ค่าโฆษณาจ้าที่นี่คือซื้อเองแล้วก็ใช้เองรีวิวเองนะครับผมยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โป้งด้วยนะคะสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดแล้วนะครับผมจะภาวนาให้เกินห้าร้อยให้เกินพันซับเหมือนคนอื่นเขาแต่ยังไม่ท้อแต่แค่โป้งมีงานหลักงานประจำที่ต้องทำอยู่แล้วก็ถ้าว่างก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย